คลิปนี้เบียร์พาไปที่ยามาเดระในจังหวัดยามากะตะ อยู่ห่างจากเซนไดด้วยการนั่งรถไฟสายเซนซานไป หนึ่งชั่วโมง สิบเอ็ด นาทีนะครับ ซึ่งรถไฟที่ไปที่ยามาเดระเนี่ยจะมีความถี่ค่อนข้างน้อยก็คือ หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง ขบวนประมาณนั้นนะครับสำหรับช่วง off peak นะ ดังนั้นเนี่ยก็อยากจะเช็คให้เช็คเวลาขาไปกับเวลารถไฟขากลับให้ดี ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเบียร์ใช้แอปของ Japan Travel by Navitime แนะนำว่าควรจะโหลดไว้ในมือถือนะครับ นอกจากจะดูเวลาได้แล้วเนี่ยยังสามารถดูราคาของตั๋วรถไฟได้ด้วยนะ มีหลายคนถามว่าญี่ปุ่นหน้าร้อนเนี่ยมันน่าเที่ยวหรือเปล่า เบียร์ขอบอกเลยว่าญี่ปุ่นหน้าร้อนเนี่ยเป็นอีกฤดูหนึ่งนะที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีความสวยงามแตกต่างจากฤดูอื่นๆ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คนไทยไม่ชอบก็คืออากาศร้อน ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คนไทยไม่ชอบที่สุด ก็เลยกลายเป็นอุปสรรคในการไปเที่ยวญี่ปุ่นในฤดูร้อน ซึ่งญี่ปุ่นในฤดูร้อนเนี่ยขอบอกว่ามันสวย สวยอีกแบบหนึ่ง สวยแบบเขียวขจี สวยแบบดอกไม้บานสะพรั่ง สวยแบบคนญี่ปุ่นออกมาใช้ชีวิตกันเต็มไปหมดเลย แล้วก็มันเต็มไปด้วยวัฒนธรรมต่างๆ เพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาออกมาใช้ชีวิตกันช่วงหน้าร้อนเนี่ย เขาก็จะมีกิจกรรมต่างๆ มีเทศกาลต่างๆ ตามวัดตามศาลเจ้านะ การดูพลุ คนญี่ปุ่นก็จะออกมาใช้ชีวิตกันอย่างมีชีวิตชีวามากๆเลย แล้วก็เขาก็จะออกมาเล่นน้ำตามชายหาด มาใช้ชีวิตกันมากกว่าในช่วงฤดูอื่นๆ นั่นนะวัดที่เราจะขึ้นไปอ่ะอยู่นู่นนู่นข้างบนนู่นเลย ซึ่งมันจะมีแบบบันไดขึ้นไปประมาณแบบพันขั้นนะขึ้นไปข้างบนนู่น นั่งรถไฟมาหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะก็จะมาถึงสถานียามาเดระ ก็ค่าตั๋วประมาณ แปดร้อยหกสิบ เยนนะ <coughs> รถไฟวิ่งอาจจะไม่ถี่เท่าไหร่ อย่าลืมเช็คตารางว่าเราจะมาลงมาถึงกี่โมง ขึ้น ขึ้นกี่โมง มาถึงกี่โมง แล้วก็ขากลับเนี่ยมีกลับกี่โมงบ้าง ไม่งั้นมันจะรอนานนะ ประมาณ ห้าสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงอะต่อหนึ่งขบวน รถไฟไม่ได้ถี่ขนาดนั้น กองทัพต้องเดินด้วยท้องก่อนที่จะเดินขึ้นไป เดี๋ยวเราจะหาอะไรกินกันก่อน <coughs> แต่ที่นี่ขึ้นชื่อคืออะไรอ่ะ โซบะเย็นเหรอ
คือไม่รู้ว่าขึ้นชื่อหรือเปล่าแต่เขาบอกว่า
มีโซบะเย็นเยอะเหรอ
ของเยอะเลยใช่จริงแล้วเขาบอกว่า
เมืองเป็นเมืองเล็กๆนะ แต่ว่าคนคนญี่ปุ่นมากันเยอะนะ เหมือนเขาแบบมาเดินขึ้นเขากันอะ เดินออกกำลังอะ เหมือนเดินเทรลอะ คือเบียร์ ร่างกายไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่ ไม่ได้ไม่ค่อยได้ออก ไม่ค่อยได้เดินออกกำลังกาย พอ มา เดินแถวแถวมามามาเที่ยวเซนไดเนี่ยมันเดินเยอะแล้วเดินขึ้นเขาเยอะเพราะแถวนี้มันเป็นภูเขาทั้งนั้นเลยสถานที่เที่ยวอะ ตอนนี้ขาก็เลยแบบเจ็บ กล้ามเนื้อ แล้วยาคลายกล้ามเนื้อก็ไม่ได้เอามาด้วยแบบเจ็บมากอะ <laughs> ก็ทนเอาเนาะ no pain no gain แต่มีข้อดีอย่างนะมาเที่ยวญี่ปุ่นเดินเที่ยวเนี่ย เอ่อ กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะ เป็นทริปที่มาเที่ยวแล้วก็ น้ำหนักไม่ขึ้น เมื่อกี้ทางรถไฟวิ่งมามันจะเลียบ กับลำธาร น่าจะเป็นลำธารนี้ น้ำใส สรุปตรงนี้ไม่ใช่ลำธารนะ มันคือแม่น้ำทาชิยะ แต่แม่น้ำที่ทางรถไฟวิ่งเลียบมาเนี่ยก็คือแม่น้ำโคโยนะ มันมารวมกับแม่น้ำทาชิยะที่เมืองยามาเดระตรงนี้แหละ ซึ่งบนสะพานนี้เราจะสามารถเห็นสะพานรถไฟ ที่อยู่ใกล้ๆกันนะ แล้วก็เวลารถไฟวิ่งผ่านเนี่ยก็จะสวยมาก เดี๋ยวเดินดูร้านอาหารก่อน เมืองนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องของอาหารนะ มีร้านอาหาร มีร้านของฝาก แล้วก็ร้านขนม ซึ่งอาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกราเมงโซบะ โดยเฉพาะโซบะเย็น เดินไปเดินมาเราก็มาเจอร้านนี้ ที่หน้าร้านเนี่ยมีลานจอดรถ กว้างๆ ชื่อร้านก็คือฟูโมโตยะ มีข้าวแกงกะหรี่ มีราเมง มีโซบะเย็นนะ แล้วเบียร์ก็เลือกที่จะกินโซบะเย็น แล้วจะกินหมดไหมเนี่ย โอ้โห เมื่อกี้ดูในรูปแม่งนึกว่าไม่เยอะ มาจริงๆแม่งโอ้โหแบบเริ่มอ่ะเริ่ม ของเบียร์จะเป็นหนวดปลาหมึก อ่า เทมปุระหนวดปลาหมึก ส่วนของฮุยเขาจะเป็นไก่เทมปุระนะ ของเขาจะเป็นเซตเล็กหน่อย ของแต่ของเบียร์แบบ โอ้ย เต็งเต็งยกยกเทียบให้ดูหน่อย ว่ามันใหญ่ขนาดไหน เนี่ย จะกินยังไงไหววะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวดูซิจะกินหมดหรือเปล่า จริงๆก็ต้องยอมรับว่าด้วยความเสียดายเงินน่ะเนาะ สั่งมาแล้วก็เลยต้องกินให้หมด ก็กินจนหมดจนได้นะ แต่ว่าอิ่มแป้เลยแบบว่าแน่นท้องไปหมดเลย <laughs> แล้วก็ต้องขออวยร้านเขานิดนึง เพราะว่าเส้นเขาเนี่ยเหมือนเขาจะทำเองนะ คือปกติเนี่ยถ้าสมมติว่าซื้อเส้นโซบะที่เซเว่นนะ ที่เซเว่นหรือลอสันเนี่ย เส้นมันก็จะแบบขาดง่าย เอ่อ มันก็อร่อยแบบของเซเว่นแบบของลอสันนะ แต่เส้นอันเนี้ยเบียร์ไม่เคยกินและเจอที่ไหนมาก่อน คือเส้นมันจะเหนียวนิดๆนะ แล้วก็มันจะมีความชุ่ม ทีนี้พอจุ่มลงไปเนี่ยกับตัวน้ำซุปโซบะเนี่ยมัน ติดน้ำขึ้นมาแล้วก็อร่อยอ่ะ อร่อยจริงๆ ตัวเส้นมีความเหนียวนิดนึงเนี่ยมันทำให้พอเรากัดแล้วมันนุ่ม มันแบบ อื้อหือ ต้องมากินนะ ยังไงมายามาเดระ มากินโซบะเย็นให้ได้ ทางขึ้นนะ เริ่มต้นเทรล นะ เริ่มต้นทางนู้น หนึ่งร้อย เมตรเดินไป ก็คือ มาจากสถานีข้ามสะพาน เลี้ยวขวา ฮะ มากินโซบะ กินโซบะร้านนี้เสร็จ แล้วก็ เดินไปทางนี้ เดินไปตรงไปนู่น หนึ่งร้อย เมตรจะเจอทางขึ้น เต็งเราต้องซื้อน้ำเตรียมไปไหมอ่ะ คิดว่าข้างบนมีตู้หยอดไหม
ไม่มีแต่ก็ซื้อไปถ้าตัวเองจะกินน้ำน่ะน้ำมาตู้หยอด
ซื้อไปดีป่าวะ เออ ตู้หยอดน้ำ เดี๋ยวหยอดน้ำไปเผื่อดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเดินขึ้นบนต้องเหนื่อยแน่ๆ <coughs> ทำไมไม่มีไฟขึ้นเลย
หมดเหรอ
หมดเกลี้ยงเลย
โอซิลิ
และนี่ก็คือจุดทางขึ้นนะ บันไดตรงเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินขึ้นไปบนภูเขาที่ ทุกๆคนจะมาเริ่มเดินขึ้นจากตรงนี้กัน ตรงบันไดเนี้ยพอเราเดิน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 ขึ้นไปถึงปุ๊บเนี่ยก็จะเจอวัดวัดแรกนะ วัดริชะกุจิ ส่วนภูเขาทั้งลูกเนี่ยนะที่อยู่หลังหมู่บ้านเนี่ยก็คือภูเขาโฮจุซัง จริงๆถ้าเกิดว่าใครมาจากทางยามากาตะเนี่ยมันจะใกล้นิดเดียวเองแค่ไม่กี่สถานีจากยามากาตะนะ แต่ถ้าเกิดมาจากเซนไดก็จะชั่วโมงกว่า ถัดจากวัดริชะกุจินะ ก็จะเป็นศาลเจ้าฮิเอะ เป็นศาลเจ้าชินโต เดินเลี้ยวซ้ายมา เดินตรงมาเนี่ยก็จะมาเจอตรงนี้นะ จากจุดนี้ด้านหน้าศาลเจ้าจะมีร้านขายน้ำ ถ้าเกิดว่าใครไม่ทันได้ซื้อน้ำก่อนขึ้นมาก็นี่ซื้อน้ำตรงนี้นะ ตรงศาลเจ้าฮีเอะเนี่ยเราจะเห็นทางแยกไปทางด้านขวา ก็คือซุ้มที่ขายบัตร ก็คือขายตั๋วที่เราจะเดินขึ้นไปยังวัดยามาเดระด้านบน จะขึ้นไปด้านบนเนี่ยมีค่าเข้านะ สำหรับผู้ใหญ่คนละ สามร้อย เยน เด็กมัธยม สองร้อย เยน เด็กประถม หนึ่งร้อย เยน ระยะทางเดินขึ้นใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง อันนี้น่าจะขึ้นอยู่กับ สุขภาพความฟิตของแต่ละคนด้วยนะ
ค่อยๆเดิน
เพราะทางเดินมันเป็นทางลาดชันขึ้น แล้วก็เป็นบันได หนึ่งพัน ขั้น สรุปแล้วมีค่าเข้านะ คนละ สามร้อย เยน โอ้ย แต่มันก็จะแบบร่มรื่นนะ แบบนี้เลย แต่ป้ายพวกนี้ใช่สุสานหรือเปล่าเนี่ย ไป เดี๋ยวค่อยๆเดินขึ้นไป เบียร์มาถึงแค่จุดพักตรงนี้เองนะ ประมาณขั้นที่ สี่ร้อย แล้วก็เบียร์ขอเดินลงก่อน หุยเขาเดินขึ้นไปต่อนะ ขึ้นไปบนวัดด้านบน แล้วนี่ก็คือคลิปกับภาพที่หุยเขาถ่ายจากด้านบนมาให้ชม วัดยามาเดระเนี่ยเป็นวัดที่มีชื่อเสียง แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดวัดหนึ่งในภูมิภาคโทโฮคุนะ ซึ่งมีอายุยาวนานถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าปีเลย ผู้คนญี่ปุ่นเนี่ยเขานิยมมากราบไหว้ขอพรจากหลวงพ่อโฮเตะ และแน่นอนเมื่อมันเป็นป่าแบบนี้นะ ก็จะเป็นจุดที่คนนิยมมาชมใบไม้เปลี่ยนสีในช่วงฤดูใบไม้ร่วง และช่วงใบไม้ผลิที่มีซากุระเนี่ยก็มีความสวยงามเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในสามฤดูนะ ร้อน ใบไม้ร่วง หน้าหนาว แล้วก็ใบไม้ผลิเนี่ยก็จะมีวิวที่แตกต่างกันนะ โอ้ ตอนนี้ฮุยลงมาแล้วนะ แล้วก็รอรถไฟกลับละ ฮุยเขาเดินขึ้นไปถึงนู่นน่ะ ศาลาที่เป็นไม้ตรงเนี้ย อยู่ตรงเนี้ย หน้าผาที่เบียร์เดินขึ้นไปแล้วก็กลับก็คือหน้าผานี้เนี่ย ที่ ที่เป็น ที่เป็นหินตรงเนี้ย ก็คือเกือบเกือบครึ่งทาง สี่ร้อย ขั้น ยังเหลืออีก หกร้อย ขั้นขึ้นไปข้างบนนู่น ซึ่งข้างบนจะมีบันไดที่แบบน่ากลัวอยู่นิดนึง คุยบอกมานะ
ไม่ได้น่ากลัวมาก
ก็น่ากลัวนิดนึงไง
อืมถ้ากลัวความสูงก็อาจจะเสียวๆ
แต่เบียร์กลัวความสูง เบียร์รู้ไหม เบียร์ไปต่อไม่ได้ ก็เลยลง ขอบคุณที่รับชมคลิปของช่องเบียร์ฮุย Travel Diary นะครับ ถ้าชอบคลิปที่เบียร์ทำฝากกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้หน่อยนะ คลิปนี้จบไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ